สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับวันนี้คุยกันต่อนะครับกับปัญหาในสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยอย่างที่เราทราบกันอยู่นะฮะผมอยู่กับทั้ง3ท่านต่อไปเนี่ยนะฮะทั้งนี้ยืนยันจากที่คุยกันออกอากาศไปเมื่อวานนี้ว่า 72 ทีมที่มีสิทธิ์เลือกนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่ตามโมเดลที่ฟีฟ่าคุณวรวียืนยันว่าฟีฟ่ากำหนด
ครับ
ว่าคุณต้องเห็นชอบกับกฎนี้
ครับ
แล้วถึงเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่
ครับ
ไม่อย่างนั้นฟีฟ่าไม่ยอมรับ
ครับ
แล้วจะมีปัญหากับฟุตบอลไทย
ครับ
คุณรวียืนยันอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ผมยืนยันอย่างนี้แล้วก็ผู้แทนของฟีฟ่าก็ มาชี้แจงทุกประเด็นนะเขาก็ยืนยันชัดเจนว่าอันนี้เขามาศึกษาแล้วเขาเสนอแนะอย่างนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ย
ครับ ฮะ
ผมคิดว่าไม่มีอะไรที่จะมาเกี่ยวข้องกับตัวผมเลยอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือว่า วันที่ฟีฟ่ามาเนี่ยนะผู้ที่เสียสิทธิ์จริงๆเนี่ย
ฮะ
ก็ไม่ค่อยมาถามกัน มีแต่สโมสรใหญ่ๆ
อืม
ซึ่งไม่ได้เสียสิทธิ์อะไร
อ่า
สโมสรใหญ่ๆเนี่ยได้สิทธิ์ตามธรรมนูญใหม่อยู่แล้วเนี่ยก็มาสอบถามอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆผมคิดว่าเรื่องนี้
อ่า ครับ
มันค่อนข้างที่จะดูเหมือนว่าอยากจะปกป้องคุ้มครองอะไร กันไว้หรือเปล่าอะไรลักษณะอย่างเงี้ยนะ
อืม ฮะ
ผมอยากให้ผู้ที่เสียสิทธิ์จริงๆเนี่ยมาสอบถามว่าเอ๊ะทำไมถึงผมถึงไม่ได้เป็นอย่างนั้นทำไมถึงผมไม่ได้เป็นอย่างนี้ทำไมผมไม่ได้มีสิทธิ์เลือกตั้งเขาก็จะได้ตอบคำถามให้ฟังนะครับแล้วก็เขาก็จะถามว่าคุณมีการทำกิจการฟุตบอลอย่างไรมีการพัฒนาฟุตบอลทำทีมยังไง
อืม อ่า active จริงหรือไม่อ่ะ
active จริงหรือไม่คุณมีนักกีฬาในสังกัดเท่าไหร่อะไรต่างๆอะไรลักษณะอย่างนี้การลงทุนในเรื่องของฟุตบอลเป็นยังไงอะไรผมคิดว่าเรื่องพวกนี้เนี่ย
อ่า อืมอืม ฮะ
เขาอยากจะตอบให้พวกเราได้รับรู้รับทราบ
ผมถามคุณระวีตรงนี้ก่อนถ้าคุณระวีอ้างอิงฟีฟ่าเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่รับรองกฎเกณฑ์ใหม่เรื่องการเลือกตั้งซึ่งใช้กฎ72ทีมเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เลือกตั้งให้เสร็จภายใน30กันยาเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่ดำเนินการเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
เราไม่ได้ปฏิบัติตามหน้าที่ของสมาชิก
อืม
ที่เป็นสมาชิกของฟีฟ่าเนี่ย
ฮะ
เรามันก็ขัดต่อธรรมนูญข้อบังคับที่เขากำหนดไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เขาก็จะ suspend เราหรือห้ามเราเข้าร่วมกิจกรรม
อืม
กับชาติสมาชิกทั่วโลกอะไรต่างๆเหล่านี้ฟุตบอลเกือบจะทุกอย่างเนี่ยนะ
เช่น อืม
ซีเกมไม่เตะไม่ได้ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไปร่วมไม่ได้อย่างเดียวนะคนที่จะ มาทำปฏิสัมพันธ์อะไรต่างๆกับเราเนี่ยก็ไม่ได้
ก็คือชาติอื่นเป็นสมาชิก
ครับ
ถ้าเราถูกพักการเป็นสมาชิก
ครับ
ก็จะถูกบอยคอตว่างั้นเถอะหรือโดดเดี่ยว
ครับก็ถูกโดดเดี่ยว
อันนี้มองในแง่ร้ายนะฮะแต่เราก็ไม่รู้ว่าฟีฟ่าจะลงโทษอย่างนั้นหรือไม่ประการใดใช่ไหม
ครับครับ ผมว่าเราปฏิบัติตามเขาแนะนำมาอย่างนี้แล้วเราก็มาวิเคราะห์กันดูว่ามันดีหรือไม่ดีนะสังคมรับได้หรือรับไม่ได้
อ่า
ผมว่าตรงนี้ก็ชัดเจน
ผมเรียนงี้ผมคิดว่าชาวบ้านเขาไม่รู้อะครับว่าไอ้ระบบใหม่ธรรมนูญฟีฟ่าเนี่ยมันเป็นยังไง
ฮะ อ่า
แล้วก็ข้อบังคับเก่าเป็นยังไง
อืม
คือต้องอธิบายว่าในจุดนี้ว่า ไอ้ธรรมนูญใหม่ฟีฟ่าคือมันสากลทั่วโลกเขาใช้ผู้นำมาด้วยความสง่างาม
อ่า อืม
พวกสโมสรที่เล่นจริงๆส่วนได้เสียแข่งลีกจริงๆเป็นคนเลือกเป็นคนกำหนดอนาคตของพวกเขา
อ่า จึงเหลือ72ทีม
ผมก็ไม่เข้าใจว่าไปต่อต้านเขาทำไมนะครับเพราะมันเป็นของดี
คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
ครับ
72 ทีมที่ออกแบบโมเดลมาอย่างที่เราคุยกัน
ครับ
184 คือสมาชิกเก่าแก่เดิมเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีข้อแตกต่างอะไรอีกไหมฮะคุณทางนี้คุณวีระ
ก็ตามข้อบังคับเดิมปัจจุบันเนี่ยนะครับ ให้สิทธิ์ให้สมาชิกเลือกนายกสมาคมก่อน
อ่า
และนายกสมาคมก็ไปเลือกสภากรรมการอีก18ท่านสภากรรมการก็มีสิทธิ์เลือกนายกต่อมา
อ่า
แต่ฟีฟ่าบอกว่าอย่างนี้ไม่โปร่งใสและไม่เป็นประชาธิปไตยเท่ากับว่าอยู่ภายใต้การครอบงำของนายกคนเดิม
อ่า
เพราะนั้นต้องยกเลิกระบบนี้แล้วใช้ระบบที่มีขบวนการคัดเลือกเป็นขั้นตอนอย่างเช่น
ยังไง
TPL มี18 ทีมเขาลงทุนลงแรงไปเยอะ
อ่า อ่า
แล้วบางสมาชิกแต่บางสโมสรก็ไม่ได้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกเพราะนั้นเขาควรจะมีสิทธิ์
อ่า อ่า
ดิวิชั่น1ก็เป็นลีกอาชีพก็ควรจะมีสิทธิ์
อืม ได้ครบทุกทีม
แล้วลีกภูมิภาคเนี่ย784 ทีมเนี่ยเป็นกึ่งอาชีพ
อืม
เขาจริงๆเขาต้องเป็นอาชีพจะต้องเป็นนิติบุคคล
อ่า
บางรายก็ยังไม่เป็น
อืม
นะเขาให้ grace period อยู่เพราะฉะนั้น
ให้ 84ลดเลือกกันเองเหลือ 30
เหลือ 30 ครับแล้วส่วนนอกลีกคือถ้วย
ถ้วยขอถ้วยขอถ้วยงอ
ขอ ให้แชมป์กับรองแชมป์ก็เพราะว่าเป็นตัวแทน
อืม
เพราะเราไม่ได้ทำกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ
อ่า
เงินทุนก็ไม่ได้ใช้มากเพราะสมัครเล่นนะครับงั้นถ้าเอาหลัก
อ่า
สมาชิกเดิมทั้งหมดมาเป็นตัวกำหนดกำกับสิทธิ์ของสมาคมฟุตบอลในการบริหารจัดการเนี่ยก็ไม่สามารถจะเดินหน้าไปได้
คือมองมุมนี้เนี่ยฟีฟ่าเขาต้องการจะเห็นทีมที่ active จริงๆ
ครับ
ครับ
ลงทุนจริงมีผลงานจริง
ครับ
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 จึงอยู่ในไทยลีก
ครับ
เพราะต้องแข่งขันกันถูกไหมจึงอยู่ในดิวิชั่นหนึ่ง
ครับ
ครับ
และให้โอกาสทีมจากนี้ภูมิภาค
ครับ
ครับ
ส่วนเดิมที่เป็นสมัครเล่นเนี่ยก็ให้สิทธิ์6ทีม
ครับ
อันนี้คือโมเดลถูกไหมฮะ72จะเอามาเปลี่ยนแปลงแทน184กับอีกข้อหนึ่งเมื่อสักครู่ฟังก็คือว่า เดิมเนี่ยข้อบังคับเดิม
ครับ
เลือกนายกสมาคมคนเดียว
ครับ
แล้วนายกสมาคมไปเลือกกรรมการแต่ข้อบังคับใหม่ของฟีฟ่าซึ่งฟีฟ่าบอกคุณต้องใช้อันนี้นอกจาก72ทีมที่มีสิทธิ์มีเสียงแล้วเนี่ย72ทีมจะเลือกทั้งโครงสร้างเลย
ครับ ครับเลือกนายกและสภากรรมการกลาง
คือเลือกนายก
ซึ่งผมว่ามัน
และสภากรรมการกลางคือเลือกกรรมการด้วยอันนี้คือแบบใหม่
ครับ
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 ครับแล้วผมเติมอีกนิดหนึ่ง เดิมเนี่ยสภากรรมการเนี่ยมีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงนะ
ฮะ
ในธรรมนูญหรือว่าข้อบังคับเดิมเนี่ย
กฎเดิมเนี่ย
กฎเดิมเนี่ยสภากรรมการ
ซึ่งฟีฟ่าเขาบอกไม่ให้ใช้กฎใหม่เนี่ย
ใช้กฎหมายเนี่ย
กฎใหม่นี่เป็นยังไง
สภากรรมการไม่มีสิทธิ์ออกคะแนนเสียงอะไรทั้งสิ้นนะก็มีแค่72ทีมเนี่ย72เสียงเนี่ยที่จะเป็นเสียงประกาศสิทธิ์ที่จะกำหนดว่าใครจะ ถูกคัดเลือกให้มาเป็นผู้บริหารของสมาคม
อ๋อถ้าเป็นกฎเดิมเนี่ยสภากรรมการที่เป็นอยู่มีสิทธิ์ด้วย
มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ออกเสียงด้วย
นะฮะซึ่งอาจจะไปซ้อนอยู่ใน184ก็ได้หรือยังไง
ใช่ ก็
มันอยู่ใน
แต่ของใหม่เนี่ย
บวกเข้าไป
184
กรรมการอยู่ไม่เกี่ยวเลย
ครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ให้เฉพาะ72ทีมนี้เท่านั้น
ครับ
ใช่ครับ
ก็จะวัดกันตรงนี้เท่านั้น
ครับ
อันนี้ยืนยันนะฮะผมไม่ได้ตรวจสอบเอกสารนะฮะ
ครับครับ
ครับ
ชัดเจนนะชัดเจน
แต่ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้
ครับ
แต่อีกมุมหนึ่งอ่ะเพื่อให้คลายข้อสงสัยฝั่งโน้นเขาบอกว่าคุณวรวีเนี่ยความจริง ก่อนจะพ้นวาระควรจะต้องจัดการเลือกตั้งนายกสมาคมซะให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วแต่ว่าเหมือนดึงเวลา เพื่อจะมาจัดการเลือกตั้งภายใต้กฎหมายเหมือนเอาฟีฟ่ามาเป็นตัวประกัน คุณรอรีฟังข้อกล่าวหาใช่ไหมฮะ อ่ะเชิญฮะ
คือผมก็ไม่เข้าใจว่าคือเราก็ทำตามกฎข้อบังคับทุกอย่างนะครับหนึ่ง ในหมวดที่ในเรื่องที่เราจะต้องมีการจัดประชุมใหญ่เนี่ยเราก็จัดประชุมใหญ่ ไม่เกินเดือน มีนาคมของปีของทุกปีนะฮะเราก็จัดการประชุมใหญ่แล้วก็มีระเบียบวาระอะไรก็กำหนดไว้ในการประชุมใหญ่นะแต่ว่าในเรื่องของวาระของการดำรงตำแหน่งเนี่ย
ทุกปี
สภากรรมการเนี่ย เป็นคณะกรรมการบริหารกิจการสมาคมให้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยดำรงตำแหน่งมีระยะเวลาคราวละ2 ปีนับตั้งแต่วันที่ประชุมใหญ่ได้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนายกสมาคม
ซึ่งมันบังเอิญเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่มีนามันเป็นมิถุนา
ครับ เป็นมิถุนาเพราะว่า เรามีการเลือกตั้งก่อนหน้านั้นแต่ปรากฏว่าเกิดความ ไม่ชอบมาพากลมีการนำเอาใบมอบอำนาจซ้ำซ้อนอะไรต่างๆมา
คือสโมสรเดียวเกิดมีผู้แทน2 คนขึ้นมาตอนนั้นจำได้เมื่อ2ปีก่อนนะฮะก็เลยต้องเลื่อนออกมา
ครับสองคน ครับ เพราะนั้นเรา ก็ต้องเลื่อนออกมาอันนี้เลื่อนออกมาเนี่ยข้อบังคับบอกว่าวาระจะต้องเป็นไปตามตรงนั้นผมก็ไม่
คือนับตั้งแต่วันที่ได้ตอนนั้นนับไป2
ครับ
ปีคุณรวีเรือนอย่างนั้นไม่ใช่มีนาปีนี้จะมาเลือกก่อนไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะเขาบอกว่าชัดเจนว่า นับตั้งแต่วันที่ประชุมใหญ่ได้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนายกสมาคมอันนี้เป็นข้อบังคับครับได้
ไม่ได้เจตนาที่จะดึงเรื่องการเลือกตั้งเพื่อให้มาเข้ากับรับกับกฎของฟีฟ่า
ผมเรียนคุณสรยุทธ์นี้เลือกตั้งแบบใหม่ หลายคนวรวีได้เปรียบผมก็ไม่รู้ว่ายังได้เปรียบและได้เปรียบหรือว่าคุณวิรัตได้เปรียบวินิตได้เปรียบผมสมมุติว่า คุณสรยุทธ์เป็นสโมสร
ฮะ
จ่ายเงิน365วันทำทีม365วันจ่ายเงินเดือนนักเตะทั้งปี
ฮะ
กับอีกสโมสรนึงคือทำทีมวันเดียว2วัน
คือหมายถึงสมาชิกที่มีสิทธิ์เดิมเนี่ย
ผมถามพี่ คุณ
บางทีม
คือ
ลักษณะคือทำทีมแข่งนัดเดียวแพ้จบเลยในรอบปี
ครับ ครับ ผมเชื่อว่าพวกทำทีม72ทีมเนี่ยนะทีมหนึ่งทำเป็น100 ล้านอย่างอนุชาเนี่ย100 ล้านเดือนหนึ่งเบนซ์คันหนึ่งอะครับผมก็เลยอนุชาที่ผมยกคือชัยนาท
ชัยนาทเอฟซีอันคุณอนุชานาคาสาย
ผมถามว่า เขามีความคิดไหมเขาต้องคิดว่าจะเลือกใครไอ้นี่ดียังไงไม่ดียังไงดียังไงได้เลือกผู้นำวงการฟุตบอลผมก็ว่าเขาแฟร์แล้วก็ ทำไมจะต้องมาเล่นแง่ว่าวัดเลือกแบบนี้แล้วไปแบบนี้แบบนี้ผมว่าไหนๆก็คือปฏิวัติทุกคนก็คือเอาบอลไทยไปบอลโลกจะชาตินี้ชาติไหนก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นทุกคนมีเป้าหมายพัฒนาวงการฟุตบอลไทยวิธีเลือกผู้นำเนี่ยผู้นำที่จะไปกำหนดอนาคตวงการฟุตบอลไทยแล้วทำไมเนี่ยของดีผมไม่อยากให้แข่งกันนโยบายว่าวรวีคุณจะทำอะไร วิรัตคุณจะทำอะไรพินิจคุณจะทำไงก็แข่งกันนโยบายดิคุณจะเป็นยังไงวงการผู้ตัดสินเป็นไง TPL เป็นไงคุณจะแข่งกันนโยบายแล้วก็ให้สโมสรเป็นคนตัดสินใจประธานสโมสร
คือ กำลังบอกว่าทำไมถึงไม่ยอมรับ72ทีมที่มีสิทธิ์นี้
ใช่
ทำไมถึงจะไปเอา180กว่า
ใช่นั่นพยายามทำไมเธอเอา184อยู่นั่นนะผมก็ไม่เข้าใจก็ที่ผ่านมาที่ผมบอกว่าเราเป็นองคุยมานคุณววีก็องคุยมานแต่วันนี้วรวีเลิกตัดนิ้วแล้วทำไมไม่สนับสนุนเขาเอาผมเรียนอย่างนี้ครับ
องคุลิมาคือตัดไปหาตัวแทนไปหาสมัครพรรคพวกอะไรยังไงเนี่ยนะ
ไม่รู้ผมไม่รู้ทุกคนก็รู้ครับในวงการ
ไม่รู้ผมไม่รู้
รู้กันหมดในวงการกีฬานะครับครับผมเรียนงี้ในเมื่อเขาเลิกทำชั่วแล้วผมว่าต้องตบมือให้เขานะต้องสนับสนุนเขานะครับนี่ความคิดผมนะครับความคิดของว่าผมก็อยากให้ฟุตบอลไทยพัฒนาอยากเป็นญี่ปุ่นอยากเป็นเกาหลี
คุณแม่จะเสริมอะไร
อันนี้ทางนี้มองว่าก็ถ้าเห็นว่า 72สโมสรเป็นของดี
ใช่ ครับ
มาแข่งกันเอาชนะใจ72ทีมนี้
ใช่ใช่
ให้เขาเลือก
ครับดีเบตกันเลยครับผมว่าดีเบตกันเลยนโยบายแข่งกันเลยเรียงกันเลยกายาวไง
กำลัง
ให้ 72สโมสรมานั่งวางก่อนเลือกก็ได้
เพราะ
ประธานทั้งหมดเอ้ยเขากากันแพ้ก็ได้
ฝั่งโน้นเขาบอกว่าที่ผ่านมามันไม่ถูกต้องเขาจะพยายามทำให้ถูกต้องเคยได้ยินคุณเนวิน
ชนะก็ได้
ชิดชอบบอกใช่ไหมฮะ บีฟีฟ่าจะแบนบุรีรัมย์ถ้าเกิดไม่ทำตามคุณเนวินบอกชาติต้องมาก่อนต้องทำถูกต้องก่อนอ้าว
ผมเรียนงี้ ผมก็มีความรู้เรื่องฟีฟ่านิดหนึ่งถามว่าฟีฟ่าเนี่ยในประเทศไทย208ชาตินะครับประเทศไทยแค่จุดทศนิยมนะครับ
เดี๋ยวผม
ฟีฟ่าเนี่ยผมเล่าให้ฟังว่าอังกฤษสเปนฝรั่งเศสอิตาลีเขายังไม่ค่อยสนใจเลยครับผมก็เลยบอกว่า จำได้ครั้งหนึ่งเนี่ยโมฮัมเหม็ดเมียมาไปร้องศาลกีฬาโลกเรื่องอะไรเนี่ยฟีฟ่าบอกกูไม่รับเพราะฉะนั้นไอ้ที่ผมบอกขอโทษนะครับกกทเอ่ยศาลเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยฟีฟ่ามันไม่รู้จักนะครับผมยืนยันว่าฟีฟ่าไม่ใช่พ่อเราแต่ในเมื่อเราจะเข้าไปเล่นนานาชาติต้องผ่านขั้นตอนนี้เหมือนไอบ้าครับไอบ้าเนี่ยพูดมวย
สมัครมวยสากลสมัครเล่น
เคยจัดเลือกตั้งใหม่ไปรับรองกกทรับรองแล้วรับรองอีกแล้วสุดท้ายเป็นไงไอบ้าบอกผมไม่รับคุณถ้าคุณจะไปต่อยโอลิมปิกเกมที่ลอนดอนคุณไปเลือกตั้งใหม่ ครั้ง
สุดท้ายก็ยอม
ต้องยอมกกทไปรับรองเองด้วยแล้วสุดท้ายก็จัดเลือกตั้งใหม่
ไม่แต่คุณเนวินบอกว่าขั้นตอนกระบวนการของเราภายในต้องทำให้ถูกต้อง
ครับ
ตรงเนี้ยผมสงสัยนิดหนึ่งว่า ชาติมาก่อนหรือขบวนการถูกต้องเนี่ยถูกต้องไงเราก็ทำมาถูกต้องทุกอย่าง
ทางนี้ก็ยืนยันว่าถูกต้องอย่างอธิบายเนี่ย
เสริมได้เรื่อง
ครับ
2 ปีทำไมไม่เลือกภายในเดือนมีนาคม
มีนา
เรื่องนี้ได้ไปชี้แจงกกท.ก็ยอมรับว่า2 ปีนับแต่เลือกตั้งนะครับครบ
ก็คือมิถุนาเมื่อ2 ปีก่อน
ครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะครบวาระการดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนก็ทำหนังสือเชิญประชุมตามข้อบังคับ
ฮะ
นะข้อ 18 ข้อ 21 ถูกต้องหมดนะครับแล้วก็จัดประชุมเพื่อให้ที่ประชุมเนี่ยมีมติเห็นชอบรับรองข้อบังคับแล้วนำไปเลือกตั้งแต่มีคำสั่งห้ามศาลไม่ให้ดำเนินการอันนี้ยังอยู่ในระยะเวลาขั้นตอนที่ดำเนินการผมตามที่ดำเนินการคือ อันนี้เป็นขบวนการเริ่มต้นที่จะแก้ไขข้อบังคับให้เป็นไปตามข้อบังคับใหม่นะครับให้เป็นไปตามข้อบังคับเดิมแล้วเมื่อได้นำความไปจดทะเบียน ก็จึงดำเนินการเลือกตั้งตาม
เพราะฉะนั้นจากนี้ไปคุณระวียืนยันว่าขั้นตอนก็คือว่าก็จะต้องเรียกประชุม
ธรรมนูญใหม่
ครับ
และรับรองธรรมนูญใหม่
ครับ
ตามที่ฟีฟ่ากำหนด
ครับ
ครับ
เสร็จปุ๊บไปจดทะเบียนรับรองข้อบังคับใหม่
ครับ
ครับ
แล้วก็จะจัดให้มีการเลือกตั้ง
ครับ
ครับ
ภายใต้ข้อบังคับใหม่
ครับ
อันนี้คุณระวียืนยันว่านี่คือเส้นทางที่ถูกต้อง
ถูกต้องฮะไปอย่างอื่นไม่ได้เลยตอนนี้ผมมีเรื่องตรงนี้นิดหนึ่งคือ
ไปอย่างอื่นไม่ได้เลย
ความจริงคราวที่แล้วเนี่ย เราดำเนินการมาเนี่ยเกือบจะสิ้นสุดอยู่แล้ว นะฮะวันที่ 14 ฟีฟ่าเดินทางมา ทำความเข้าใจอธิบายอะไรต่างๆข้อ
อืม อืม
กังวลสงสัยอะไรต่างๆเนี่ยฟีฟ่ามาแล้ววันที่
ครับ
15เนี่ย
อืม
ก็จะเป็นวันที่ เราจะ ลงมติรับรอง
รับรองข้อบังคับใหม่
นะฮะรับรองข้อบังคับใหม่ปรากฏว่ามีหมายศาล
ครับ
มาติดอยู่ที่สมาคม บอก
คุ้มครอง
ครับ
ขอความคุ้มครองแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ชอบมาพากลเพราะว่าผู้ที่ไปร้องนั้นเนี่ยผมว่าคุณวีระต้องบอกให้ชัดเจนครับ
เพราะ
คือสมาชิกสมาคมพัทยาเนี่ยมาฟ้องเพิกถอนมติที่ประชุมเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2556 ว่าให้เพิกถอนการประชุมและเลือกตั้งนายกสมาคมตามข้อบังคับไม่ถูก
อืม ฮะ
ฟ้องคดีเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2556 ครับฟ้องแล้วก็หลังจากนั้นต่อมาเมื่อวันที่
อืม
5 มิถุนายน
อืม
ก็สมาคมก็ออกหนังสือเพื่อเรียกประชุมสมาชิกเพื่อแก้ไขข้อบังคับ
อืม ฮะ
แล้ว วันที่ 12 มิถุนายน
อืม
สมาชิกรายนี้ก็ไปฟ้องไปร้องขอคุ้มครองต่อศาลแพ่งกรุงเทพใต้ศาลแพ่งกรุงเทพใต้รับคำร้องไต่สวนแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นเรื่องภายในของสมาคมการนำข้อบังคับและการเลือกตั้งคณะกรรมการเลือกตั้งก็หารือในที่ประชุมเป็นการจัดการของสมาคมซึ่งเป็นเรื่องภายในศาลไม่อาจก้าวล่วงไปสั่งตามคำขอได้กรณีไม่มีเหตุที่จะใช้วิธีคุ้มครองชั่วคราวยกคำร้องครับอันนี้วันที่
แพ่งกรุงเทพใต้
12 นะครับ
วันที่ 12นะวันนี้
แล้วต่อมาวันที่ 14รายเดียวกันนะเอาข้อความเดียวกันเนี่ยมาฟ้องเพิกถอนมติที่ประชุม ที่ศาลจังหวัดมีนบุรี
ศาลแพ่งมีนบุรี
ศาลจังหวัดมีนบุรีเขาเรียกเป็นศาลเขตอำนาจศาลต่างกันที่มีนบุรี
ศาลจังหวัดมีนบุรี
ซึ่งเป็นเขตที่ที่ประชุมจะเกิดขึ้น
โดยปกปิด
แล้ว
ความเป็นความจริง
และพร้อมยื่นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวโดยไม่แจ้งบอกกล่าวว่าจริงๆเรื่องนี้เคยฟ้องที่คดีอยู่ที่วัง
กำลังบอกเป็นการฟ้องซ้ำ
ฟ้องซ้อนกฎหมาย
ทั้งที่ศา
ครับ
ลที่ไปฟ้องเอาไว้เนี่ยยกคำร้องไปแล้วเรื่องคุ้มครองชั่วคราว
ยกคำร้องไปแล้ว
เพราะศาลเนี่ยบอกนับแต่เวลาที่ยื่นคำฟ้องแล้วคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาและผลในการนี้ห้ามไม่ให้ฟ้องเรื่องต่อศาลเดียวกันหรือศาลอื่นอีกก็เรื่องเดียวกันนั้น ถ้าความปรากฏต่อศาลจังหวัดมีนบุรีว่ามีดำเนินศาลมีนบุรีก็คงไม่ออกคำคุ้มครองให้นี่คือหลักนะครับปฏิบัติหน้าที่
กำลังบอกว่านี่ก็เป็นปัญหาอีกข้อหนึ่ง
ครับครับครับ
ของฝั่งพัทยา FC
ครับ
อันนี้ว่ากันไปนะ
ครับ
ผมไม่มีเวลาแล้วแต่สุดท้ายคุณวรวี ไม่คิดจะถอยเหรอฮะถ้ามีบางคนถามอย่างนั้นโอ้โหถูกโจมตีอันนี้มองในแง่โซเชียลมีเดียโลกออนไลน์ ไปแข่งฟุตบอลที่ไหนเผลอๆมีป้ายพูดตรงๆนะฮะ โจมตีต่อว่าคุณวรวีดุเดือดหนักหนาสาหัสมานานพอสมควร
คือเหมือนฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะ ผมจะทำดียังไงเนี่ยเขาพยายามที่จะไม่มองเห็นความดีของผมอยู่แล้วนะครับ ก็ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็พยายามทำทุกวิถีทางนะฮะไปจัดตั้งอย่างงู้นอย่างนี้อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งผมคิดว่าก็เป็นเรื่องปกติผมก็จัดตั้งได้แต่ผมคิดว่าผมมีสปิริตนะครับ
อืม อืม ในโลกออนไลน์เขาก็ต่อว่าด่าทอดุเดือดนะฮะ
ก็ออนไลน์มีเว็บที่ไหนบ้างล่ะ
เออ
มันก็เว็บฝ่ายตรงฝั่งตรงข้ามกับผมทั้งนั้นผมจะสร้างเว็บขึ้นมาเพื่อเชียร์ผมก็ได้
เออ
แต่ว่าผมไม่ต้องการทำอย่างนั้นเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการพัฒนา
เออ
กีฬาฟุตบอลอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เออ
ผมเรียนคุณสรยุทธ์นี้คือจริงๆแล้วผู้สมัครเลือกตั้งอ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะรักฟุตบอลทั้งนั้นอยากให้ฟุตบอลไทยชนะอยากให้ลีกแข็งแกร่งอยากไปบอลโลกกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นผมไม่เข้าใจไอ้ที่ต่อต้านมาในอดีตก็เคยต่อต้านระบบการเลือกตั้งแบบเก่าทั้งนั้น
อ้าวใช่ฮะ
ไม่เห็นด้วยทั้งนั้น
อ่า
แล้วทำไมวันนี้เนี่ยจะมาเปลี่ยนปฏิรูปเพื่อเลือกตั้งนี่เป็นสากลแล้วจะมาต่อต้านอีกทำไมผมก็ไม่เข้าใจครับ
คือถ้าทางนี้ก็บางบอกว่าถ้าวัดกันถ้าเห็นว่าโมเดลนี้ดี มาแข่งกันในกติกานี้
ครับ
นะฮะ
ครับ
คุณรวีก็ยืนยันว่าถึงเวลาก็ยอมรับกติกานี้ไม่ได้ไปจัดตั้งเอาไว้ใช่ไหมฮะ
ผมไม่รู้จะไปจูงคนที่มีใหญ่ๆโตๆใน72ทีมนี้ได้อย่างไร
ผมเรียนงี้
นะครับ
อย่างเมืองทองเนี่ยทำทีม200ล้านไปจูงก็ไม่ได้นะบางกอกกล๊าสเนี่ยคุณประวีนเนี่ย180ล้าน
ฮะ อะไรอ่ะ
ชัยนาท
ผมขอเสริมหน่อยทุกฝ่ายยอมรับว่าจะ
200ล้าน
แก้ไขข้อบังคับให้เป็นตามธรรมนูญมาตรฐานที่ฟีฟ่ากำหนดเพียงแต่เกี่ยงว่าทำไมนายกปัจจุบันไม่ดำเนินการเลือกตั้งตามผิดกฎหมายซึ่งผมก็ชี้แจงว่าผมดูกฎหมายแล้วไม่ได้ผิดอยู่ดำเนินการขั้นตอนเพราะฟีฟ่ามีหนังสือสั่งไว้วันที่17มิถุนายนชัดเจนว่า
ว่า
ถ้าเลือกตั้งแบบเดิมไม่ยอมรับต้องแก้บังคับก่อนแล้วเลือกตั้งแบบใหม่เท่านั้นจึงจะยอมรับหากไม่ดำเนินการเลือกตั้งให้เสร็จก็ดำเนินการลงโทษตามมาตรฐานฟีฟ่าที่กำหนดต่อไปเขาเขียน
อันนี้คุณวีระรับผิดชอบข้อความนะฮะ
อย่างนี้ครับ
คือฟีฟ่ามีหนังสือมา 17 มิถุนา
ครับ
ว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าคุณจะเลือกตั้งคุณต้องเลือกตั้งภายใต้ธรรมนูญใหม่
ครับ
72 สโมสรสมาชิกและเลือกทั้งสภากรรมการกลางกับนายก
ครับ
ถ้าไปใช้การเลือกตั้งภายใต้ธรรมนูญเก่าเขาจะพิจารณาโทษยืนยันอย่างนั้นถูกไหมฮะ
เขาไม่ยอมรับครับ
เขาไม่ยอมรับและนำไปสู่การพิจารณาโทษเพราะฉะนั้นคุณรวียืนยันว่าไม่ถอย ถูกต่อต้านวิจารณ์ยังไง
แล้ว
ผมไม่รู้ว่าผมจะไปถอยทำไม
ผมเรียนคุณสรยุทธ์นี้ครับ
เดี๋ยวทางนี้ก่อน
คือถ้าผมถูกรังแกเนี่ยนะคุณสรยุทธ์
ฮะ
ผมเนี่ยผมไม่ยอมแพ้หรอก
อืม
นะฮะแล้วผมเนี่ยผมคิดว่าผมเนี่ยทำคุณงามความดีมามากมายพอสมควร
อืม
ศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติแห่งแรกเนี่ย
อืม
ตั้งอยู่บนที่ดินของผมผมเป็นคนบริจาคที่ดินให้
อืม อืม
นะฮะเราทำเป็น สมาคมกีฬาแห่งแรกที่เป็นตัวอย่างว่ามีศูนย์ฝึก
อืม
ฟุตบอลของเราเอง
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่ผมทำมาต่อเนื่องเนี่ย ผมคิดว่าถ้ามารังแกกับผมอย่างนี้เนี่ย เราคงไม่ยอมฮะแต่ว่า ผมคิดว่าเรื่องตรงนี้เนี่ยถ้ามาพูดกันด้วยเหตุด้วยผลมาดีเบตกันเนี่ยนะในเรื่องของการนโยบายหาเสียงอะไรนะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ฝั่งโน้นเขาบอกคนไทยบอลไทยจะไปบอลโลกในชาตินี้คุณรวี
ผมตอบเลยนะ ผมก็ต้องการให้ฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลกในชาตินี้แต่ว่าฝั่งนู้นเนี่ยไม่ปฏิบัติตามฟีฟ่าฟีฟ่าเป็นคนจัดฟุตบอลโลกแล้วไม่รู้จะแล้วก็จะไปโลกไหนล่ะถ้าไม่เชื่อตามฟีฟ่าเขาอะนะ
หมดเวลาตรงนี้นะฮะวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะก็มาแจกแจงกันฟังกันแต่ละมุมนะครับสวัสดีครับ
โอเคครับ